eFootball Non-Stop ช่วงนี้สนับสนุนโดย ที วาย ที Clean เอาอยู่ทุกเรื่องทำความสะอาด
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเรามิตรรักแฟนเพลงที่รักทุกท่านนะครับผมผม eFootball Non-Stop นะครับต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานเลยนะครับที่ห่างหายไปนานเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับต้องบอกว่าแอดป่วยด้วยแต่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ลืมนะครับว่าเรายังมีช่อง eFootball Non-Stop อยู่นะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับก็คือการ เปิด ไอ ดี ไก่นะครับล่าแกเรตเบลนะซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้มันผมทำไว้นานแล้วล่ะคือตั้งแต่ ไอ ดี ไก่เนี่ยสร้างมาใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ก็จะมี ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ไก่หลายๆ ไอ ดี เลยที่ผมแบบว่าได้ทำการ จุ่มนะครับผมเพื่อล่านักเตะ Epic มาเล่นกันแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองล่านะครับผมแกเรตเบลดูนะครับว่าเราจะได้ไหมซึ่งนะครับก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำแอปโคลนไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยการโคลนแอปเนี่ยเพื่อจะมารี ไอ ดี ไก่นะครับผมเพื่อล่านักเตะนะครับ Epic ฟรีๆเนี่ยทำยังไงนะครับใครที่อยากจะทำเหมือนกับผมนะครับก็สามารถนะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนหลายๆคนเลยนะครับเอาละนะครับ ก็จริงๆถึงจะเป็นคลิปเก่าก็ตามนะครับแต่ว่าก็มาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจริงๆผมก็รู้สึกว่าการที่เราแบบเติมบ่อยมากเกินไปเนี่ยบางทีนะครับก็อาจจะทำให้ทรัพย์ของเรามันจางนะทุกคนนะเราก็อาจจะจำเป็นต้องที่จะต้อง save เงินในกระเป๋าตังค์ของเราบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆเราอยากเล่นตัวนั้นตัวนี้ใช่ไหมครับการที่เราแบบเติมมากจนเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะกลายเป็นแบบว่า เงินนะของเรามันร่อยหรอนะทุกคนนะครับซึ่งผมก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับคนหนึ่งเหมือนกันที่รู้สึกว่าเงินร่อยหรอไปเยอะมากเลยนะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาลองรีเล่นดีกว่านะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรดีๆเจ๋งๆบ้างนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า ตลอดระยะเวลานะครับผมกว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผมก็ทำการรีไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับผมรีไปค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่า นะก็ไม่ค่อยได้ตัวดีๆอะไรเท่าไหร่นะครับตัวที่หวังก็อาจจะยังไม่ค่อยได้นะอันนี้อันนี้ตัวอย่างนะครับผมก็ได้ แอนดี้โคมานะครับหนึ่งตัวนะครับสำหรับการรีนะครับนี่เลยสำหรับ ไอ ดี Gareth Bale นะ นี่เลยนะครับแอนดี้โคก็เดี๋ยว ไอ ดี ไอ ดี อันเนี้ยที่ผมทำนะครับจะเอาไปเป็น ไอ ดี ไก่แมนยูนะครับก็แอนดี้โคก็เป็นหนึ่งในนักเตะแมนยูนะที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตำนานของแมนยูอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผม นะนี่เลยก็รีไปเรื่อยๆนะเนี่ยแกเรตเบลนะทุกคนโอ้โห stat แบบยังโหดยังโกงนะ คือตอนนี้ผมคิดว่านะครับแกเรตเบลมาเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็รอโรนัลโดนะครับผม โรนัลโด ยู ซี แอล นะหรือโรนัลโดมาดริดนะ นะครับ แล้วก็นี้เป็นแพ็คนะครับผม Spanish นะครับผมอ่าสีแบบนี้คืออะไรเอ่ย นะได้หรือเปล่านะทุกคน ได้หรือเปล่านะจ๊ะ ปรากฏว่าก็ไม่ได้นะครับผมนะ เสียงผมจะขึ้นจมูกนิดนึงนะ จริงๆคืออยากจะรอให้เสียงตัวเองหายก่อน แต่แบบว่าผมคิดถึงแบบว่าเพื่อนๆทุกคนนะนะ ทุกคนมากๆเลย นะ ก็อยากจะมาทำคลิปนะครับทุกคน ก็ถ้าเสียงมันอาจจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับ ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็อาจจะเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะครับ ผมว่าก็ยังป่วยอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อนะครับ ผมอยากทำคลิปนะครับ นี่นะครับ คือการรีไอดีเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎอะไรของเกมนะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นอ่า เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ทำให้เกมเนี่ยตัวเกมเขา มีผู้เล่นมากขึ้นนะ ซึ่งผมว่าก็ส่งผลดีกับเกมเหมือนกันนะครับ ก็เราก็ได้เล่นอ่า ไอ ดี ใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ความรู้สึกตอนที่เราเล่น ไอ ดี ใหม่เนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกที่ ค่อนข้างดีนะ เพราะนอกจากจะได้ตัว นักเตะนะครับผมเรายังได้ในส่วนของทอง แล้วก็สิทธิพิเศษหลายๆอย่างด้วย บางที ไอ ดี เดิมเนี่ยมันมีตัวเยอะก็จริงนะครับผมแต่ว่าบางตัวเนี่ย คือมันก็อาจจะไม่ได้นะครับผมดีเท่ากับ ไอ ดี ใหม่ ซึ่งผมมีการทดสอบแล้วว่านะครับผมการที่เราเล่น ไอ ดี ใหม่เนี่ยการเราเปิดการที่เราเปิดนะเปิดการตั้งแต่ Epic เนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกง่ายนะครับผมกว่า ไอ ดี เก่าด้วยนะครับผมนะใครที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหเล่น ไอ ดี เก่ามาตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็ เปิดไม่ได้ Epic สักทีนะครับลองปั้น ไอ ดี ไก่นะครับผมลองเล่น ไอ ดี ใหม่ดูก็ได้นะครับผมแล้วก็ลองนะถ้ามีกำลังหน่อยนะก็อาจจะแบบว่าเติมหน่อยนะครับแล้วก็ลองจุ่มดูนะครับก็อาจจะมีโอกาสนะครับทุกคนที่จะ ได้นะครับนักเตะ Epic ดีๆเข้าสู่ทีมก็ได้นะครับผม นี่เลยนะ ซึ่งนี่เลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราจะเปิดได้นักเตะอะไรกันบ้างนะครับผม นะ ก็ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีในแพ็คของเอ่อ อันเดียปีโร่นะครับผมก็ลองเปิดไปแล้วนะครับผมก็ได้ปีโร่มานะครับแล้วก็ได้ในส่วนของเบลติมาด้วยนะแต่ว่า คืออันนั้นอ่ะผมลืมอัดคลิปไว้นะครับก็เดี๋ยว มาปั้นไอดีไก่กันให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่เลยนะจริงๆก็ต้องบอกว่านะหลังจากลองเปิดไปประมาณเกือบร้อยกว่าครั้งนะ ร้อยกว่าครั้งสองร้อยกว่าครั้งได้นะกาเรตเบลก็ไม่ออกนะครับทุกคนนะ ผมก็แบบ <laughs> พยายามเต็มที่แล้วนะ ก็จะมีเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมนะออกมานะ เพื่อนๆคนไหนที่ช่วงที่รีไอดีแบบว่ากาเรตเบลนะครับเราได้ตัวดีๆมาก็นะครับผมเรามา คอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวอ่านี่ดูดินะครับผมฟิโอเร่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้นะคือใจจริงผมก็ต้องบอกว่า ผมรีไปเนี่ย ใช่ไหมรีนะบางอันผมก็ไม่ได้อัดนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวมันไม่ได้อะแล้วพอมันได้ผมก็เลยรีบกดอัดนะครับอย่างอันเมื่อกี้นะก็หนีได้สเตฟานโนนะครับผมฟิโอเร่นะครับจากราซิโอไปนะครับ นะโอ้โหเสียดายนะเป็นการระเบียบข้างบนนะจะสวยๆเลย นะครับผม นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นวันท้ายๆแล้วนะครับที่ผมกำลังนั่งไล่รีนะครับผม ก็จะบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะมา เนี่ยอ้าวแบบนี้คืออะไรนะฮะ ได้หรือเปล่านะทุกคน นะแต่ใจอย่างนี้ผมกด skip เลยนะครับนี่ไงฮะ ไม่ต้องลุ้นกันเลยนะครับผม คือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่เราจะมานั่งรีนะแล้วก็ได้นะถ้าเรามีเวลามากพอนะเราก็มานั่งรีได้แต่ถ้าแนะนำนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันหมดแคมเปญนี้ไปเนี่ยไอ้มานั่งรีทีละตัวแบบหนึ่งร้อยทองเนี่ยผมอาจจะไม่ทำเนาะผมอาจจะแบบว่าเก็บทองก่อนนะให้ได้สักประมาณเก้าร้อยทองนะเพราะว่าถ้าได้อย่างน้อยเก้าร้อยทองเนี่ยเรามากดสุ่มเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ แตกนะครับแตกในส่วนของ epic อ่ะได้ง่ายมากกว่าหนึ่งร้อยทองนะ ดีไม่ดีนะเราเอาหนึ่งร้อยทองเนี่ยมาเปิดทีละครั้งเนี่ยมันโอกาสที่จะได้มันก็ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม สมมุติว่าตู้เนี่ยมันเปิดใหม่เนี่ยครับนักเตะมีทั้งหมด อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวใช่ไหมครับโอกาสมันก็คือหนึ่งในร้อยห้าสิบเนาะ นะครับผม ที่จะได้นะครับผมนักเตะ epic เออแต่ไม่ใช่ถ้า epic มีสามตัวใช่ไหมครับโอกาสมันก็คือ อ่า เท่าไหร่นะ หนึ่งในห้าสิบอ่าประมาณนั้นเฉลี่ยไปนะครับผมโอกาสก็คือหนึ่งในห้าสิบนะครับ ไอหนึ่งในห้าผู้ผิดขออภัยนะครับผม ก็คือ สามห้าสิบห้าใช่ไหมครับผมก็คือโอกาสหนึ่งในห้านะครับผมที่จะมีโอกาสได้นักเตะ epic ซึ่งมันก็มีโอกาสมากกว่าของการที่เราแบบว่ากดนะครับผมทีละร้อยทองนะครับผมก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ถ้าแนะนำได้นะครับผมนะการที่จะมาทำ ไอ ดี ไก่เนี่ยเพื่อลุ้น ล่านักเตะ epic เนี่ยถ้าเรามีเวลาไม่มากนะครับผมแนะนำว่าดองทองไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็มาจุ่มเอาละกันนะครับผมก็สำหรับแคมเปญนะครับสำหรับการล่า ไอ ดี ไก่นะครับผมแกเรตเบลนะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับผมอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับผมเพราะว่าผมได้อ่าแอนดี้โคมานะครับก็ได้ฟิโอเร่มานะครับผมเพียงแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับผมก็หมดเวลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเฮ้ยการรี ไอ ดี ไก่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับรู้สึกว่าการรีแล้วมันยากเหลือเกินนะครับเราอยากเล่นตัวดีๆแล้วไม่อยากเติมเยอะๆเนี่ยก็อาจจะลองดูนะครับผม ไอ ดี ที่เขาขายนะครับผมอยู่ในกลุ่มก็ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องดูให้ดีๆนะครับว่าพ่อค้าเนี่ยมี เครดิตดีไหมหรือถ้าไม่แน่ใจยังไงก็แนะนำให้กางได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมทำให้ทุกคนได้ดูว่านะครับผมการเปิดร่ายดีไก่แกเร็ธเบลนะครับผมมันก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้นะครับผมก็ต้องปล่อยไปนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ